สวัสดีครับด่วนๆเลยกับข่าวนี้นะครับคลังเตรียมถกปรับเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่มีนาคมนี้เออยังไงฮะรอบใหม่มีนาคมซึ่ง ได้ข่าวมาว่า จะต้องนะฮะใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ตามนะเรียกว่าใครเป็นผู้มีรายได้น้อยนะฮะทุกคนต้องลงทะเบียนใหม่หมดครับ นะฮะเข้าใจหรือเปล่า ดูท่าทางจะเป็นเช่นนั้นลองอ่านดูครับคลังเตรียมเผยเตรียมหารือปรับเงื่อนไขลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หลังจบเราชนะนะครับหลังจบมีนานะหลังจบมีนานี้พร้อมสั่งทบทวนข้อมูลเพื่อคัดกรองบัตรเก่าทุกปีเอาละสิคัดหมายความว่า จะต้องมีการคัดกรองใหม่กันทุกปีซะแล้วมั้งเนี่ยงานเนี้ยหรือว่าหรือว่ามันมันทุกกี่ปีล่ะ ทุกปีหรือสองปี นะครับปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในปีนี้กระทรวงการคลังจะมีการทบทวนสิทธิผู้ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ซึ่งอยู่ระหว่างการหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากต้องเลื่อนการพิจารณามาเรื่อยๆเนื่องจากติดสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่นะครับ นอกจากนี้การลงทะเบียนโครงการเราชนะในส่วน ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเช่นไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้หรือผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงเป็นต้นนะครับแสดงให้เห็นว่าประชาชนมีรายได้น้อยแต่เข้าถึงสิทธิบัตรนะครับ สวัสดิการของรัฐนะยังตกหล่นอยู่ดังนั้นจึงมองว่าควรมีการทบทวนสิทธิ์เกิดขึ้นอ้าวจะเพิ่มก็เพิ่มไปสินะครับตกลงเอายังไงแน่ก็เพิ่มไปสินะครับ ส่วนคนเก่าเป็นไงผมก็ยังไม่แน่ใจเราจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อ่ารอบใหม่ใช่ไหมตอนนี้กำลัง หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้องซึ่งจะต้อง ดูเรื่องระบบก่อนยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเปิดลงทะเบียนหลังจากช่วงโครงการเราชนะจบเลยหรือไม่นะครับแต่มีแววฮะ อย่างไรก็ตามจะพยายามทำให้เต็มที่โดยหลักเกณฑ์ที่จะพิจารณาหลักคือเรื่องของรายได้โดยจะต้องเป็นผู้มีรายได้น้อยตามเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับนาย กฤษดากล่าวนะครับ ก็สรุป ได้ดังนี้ว่า เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะฮะคาดว่าอาจจะเป็นไปตามนี้หมายความว่า บัตรเก่าบัตรใหม่อาจจะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเพื่อตรวจสอบรายได้ผู้มีรายได้น้อยทั้งหมดจำเป็นจะต้อง ตรวจสอบใหม่และลงทะเบียนใหม่เป็นแน่นะครับเพื่อจะดูวงเงินรายได้ด้วยนะ ว่าผมว่าเลื่อนไปอีกปีดีไหมขี้เกียจลงทะเบียนใหม่แล้ว หมายถึงคนเก่านะขี้เกียจลงทะเบียนใหม่แต่คนใหม่อ่ะรับไปเถอะนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่าภายในปีนี้จะมีการทบทวนสิทธิ์รอบใหม่สำหรับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งปัจจุบันมีอยู่ สิบสามจุดแปด ล้านคนโดยกระทรวงการคลังจะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาข้อสรุปอีกครั้งหลังจากจบการลงทะเบียนโครงการเราชนะช่วงเดือนมีนาหกสี่นี่แน่นอนแต่ว่ามีวิแววแล้วล่ะจะสรุปเป็นดังดังนี้หรือไม่นะฮะยังไงรอจบโครงการใกล้จบโครงการเดี๋ยวคงจะรู้แหละนะคงจะมีข่าวออกมาก่อนเดือนมีนาแน่นอนซึ่งจะมีการเปิดให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการและ ประชาชนทั่วไปเข้ามาสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ มันมันอาจจะไม่ใช่รอบใหม่ละมันเหมือนกับล้างใหม่ล้างไพ่ใหม่หมดและสมัครกันใหม่หมดนะครับรวมทั้งจะมีการทบทวนข้อมูลผู้ถือบัตรสวัสดิการ เดิมในทุกๆปีนี่ไงบรรทัดนี้เลย รวมถึงมีการทบทวนข้อมูลผู้ผู้ถือบัตรสวัสดิการ เดิมในทุกๆปีเพื่อเป็นการอัปเกรดข้อมูลของประชาชนด้วยโอ้โห เนื่องจากที่ผ่านมาไม่มีการเปิดทบทวนสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการ มานานกว่า สองถึงสาม ปีแล้วเออ นะ ตามใจ เอาอีกสักรอบดีไหม สองถึงสาม ปีอาจจะเวียนกลับเข้ามาแล้วก็ได้ซึ่งอาจจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ใหม่แต่ผมว่ายังไงมันก็โจรจูเพราะมาติดสถานการณ์โควิดนะฮะมันอัปเกรดรายได้ตัวเองไม่ไปนะมันไม่ได้นะฮะมันจะมีแต่เพิ่มโอ้ยเอาคิดอะไรมาคิดเนี่ย หลังจากจบการลงทะเบียนโครงการเราชนะในเดือนมีนาหกสี่ กระทรวงการคลังก็จะเร่งประชุมเพื่อหาข้อสรุปอีกครั้งโดยกลุ่มเดิมที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วก็ต้องเข้ามาลงทะเบียนเพื่อทบทวนสิทธิ์ใหม่ทุกครั้งเช่นมีคนได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแต่ตอนนี้ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการแล้วเอาเหรออ่ะก็ใครที่เป็นข้าราชการก็ไปตรวจสอบสิครับนะฮะตรวจสอบรายชื่อสิ เออ ถ้า แล้วโดยจรรยาบรรณแล้วเนี่ยคนที่มีรายได้พอโดยการบรรจุเป็นข้าราชการได้ถึงนะ แต่เกรงว่าจะไม่ถึงสิครับเขายังถึงต้องพึ่งพาบัตรบัตรบัตรช่วยอยู่ไงนะฮะเดือนละสามร้อย ห้าร้อยนะครับ แต่สำหรับบรรจุแล้วสตาร์ทแล้วได้เงินเดือนเยอะเลยนะเขาก็ต้องไปขอยกเลิกเองแหละอันนี้คือ คอยอ่าปลูกจิตสำนึกกันด้วยนะฮะถ้าเป็นลงทะเบียนรอบใหม่ข้าราชการก็จะไม่มาลงทะเบียนแล้วเพราะมีเงินเดือนเกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีหรือถ้าคิดว่าไม่ผ่านเกณฑ์แต่เข้ามาสมัครก็จะถูกคัดกรอง ออกไปนะครับ เออนะ ก็เอาอย่างนี้สิถ้าปกติตรวจสอบย้อนหลังได้นะ ถ้าเป็นข้าราชการแล้วแต่ไม่สละสิทธิ์ถูกดึงสตางค์ไปกี่บาทล่ะอ่ะสามร้อยบาทหนึ่งปีมันเท่าไหร่ก็ขอคืนสิครับตรวจสอบภายในหนึ่งปีค่อยๆตรวจสอบเข้าไปนะครับตรวจสอบปีสองปีก็ย้อนหลังได้มันก็เหมือนภาษีมันสรรพากรนั่นแหละนะสำหรับการเปิดทบทวนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งนี้ กระทรวงการคลังจะกำหนดเกณฑ์และเงื่อนไขรับสิทธิ์ใหม่จะนำเกณฑ์รายได้ครัวเรือนมาพิจารณาเป็นหลักอ๋อคราวนี้รอบใหม่มีการพิจารณาใหม่แล้วคือ การเอาผัวเอาเมียเอาครอบครัวมาพิจารณาด้วยว่าอยู่กินอพอได้ไหมพอไหวไหมนะฮะก็จะได้ไม่ต้องใช้บัตรคนจนก็คือพึ่งพาอาศัยคนในครอบครัวเอานะพูดอย่างนั้นนะสรุปให้อย่างนี้แหละนะต่างจากรับสิทธิ์ที่ผ่านมาที่พิจารณาเกณฑ์รายได้เป็นรายบุคคลเช่นภรรยาในครอบครัวนั้นเป็นผู้มี เงินได้บุคคลธรรมดาแต่สามีเป็นผู้มีเงินได้ในครอบครัวจำนวนมากเอออันนี้ผัวก็เลี้ยงเมียเมียก็เลี้ยงผัวโอเคอันนี้น่าจะคิดได้ตั้งแต่แรกนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาภรรยา ก็ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนเกณฑ์ขั้นต่ำที่พิจารณารายได้ของครอบครัวนั้นยังไม่สรุปจะมีการหารือเพื่อสรุปอีกครั้งเออส่วนเกณฑ์ขั้นต่ำนะฮะที่จะพิจารณาคนในครอบครัวนะนะเรียกว่าถึงอีกคนรายได้ไม่พอกินแต่อยู่กับครอบครัวช่วยกันเลี้ยงเนี่ย ก็จะได้ไม่เป็นภาระนะพูดตรงๆเลยเอาพูดตรงๆว่าภาระเลยไม่เป็นภาระสวัสดิการของรัฐหรือเงินภาษีประชาชนนั่นแหละรัฐบาลเริ่มร่อยหรอยังไงก็เริ่มประหยัดแล้วไง นะครับเออเริ่มประหยัดเริ่มประหยัดเริ่ม เอ่อพิจารณาให้แบบ ถี่ถ้วนนะฮะคิดถี่คิดย่อยนั่นแหละนะครับก็สมเหตุสมผลอยู่ครับก็ค่อยๆจัดไปนะเพราะบางทีคนคนที่ไม่มีรายได้คนที่มีรายได้น้อยดีกว่าไม่ได้มีรายได้แหละมีรายได้น้อยแต่ว่ามีเมียอยู่ไงมีเมียรวยอ่ะนะฮะ เออมีเมียพอกินพอใช้ผ่านเกณฑ์นะที่จะพิจารณาใหม่เนี่ย ก็ถูกต้องไม่จำเป็นจะต้องมีพึ่งพาสวัสดิการแห่งรัฐและเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยงบน้อยเงินถุงเงินถังเนี่ยเบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยให้กับคนจนหรือคนที่มีรายได้น้อยที่สุดดีกว่าครับขอบคุณฐานเศรษฐกิจเขียนเจียมความอ่านขอบคุณครับ